สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะมาสู่เวทีอันทรงเกียรตินะคะเวทีรักโลก Miss Landscape of the World Thailand ประจำปี 2024 ฮะอยู่กับโนอาจากรายการ The SaM ET News ทางช่อง Channel 8 Thailand ฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราไลฟ์สดสตรีมมิ่งอยู่ที่โรงแรมแมนดาริน 3 ย่านกรุงเทพนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศพรมแดงวันนี้นะฮะได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรตินะฮะมาร่วม ในงานประกวดชิงชัยนะฮะเพื่อหาสาวงามเพียงหนึ่งเดียว ในการที่จะเป็นตัวแทนไปแข่งระดับโลกต่อไปนะฮะในเวทีนะฮะรักโลก Miss Landscape of the World นั่นเองคุณผู้ชมฮะแน่นอนนะฮะเวลา 18:30 นาทีเป็นต้นไปนะฮะเราจะมีการไลฟ์สดสตรีมมิ่งนะฮะแข่งขันชิงชัยนะฮะเรามาดูสาวงามมากกว่า 60 ชีวิตที่มาร่วมกันชิงชัยในวันนี้อ่ะคุณผู้ชมฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตัวอาอยู่บรรยากาศตรง backdrop ในการประกวด Miss Landscape of the World อยู่กับนี่เลย ต้องเป็นใครไม่ได้นะฮะผู้จัดคนเก่งของเราท่านแรกเลยนะ พี่แหววมาดามแหววปุณิการเอกับพี่แมววัฒนยูสวัสดีค่ะอาเรียนเชิญมา backdrop เลยอ่ะคุณสวัสดีอ่ะวันนี้เรามาพูดคุยกันสบายๆนะฮะอ่ะพี่แหววก่อนเลยอยากให้กล่าวถึง การจัดงานวันนี้ก่อนนะคุณ
ค่ะ วันนี้นะคะ Miss Landscape of the World นะคะ Thailand 2024 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันรอบตัดสิน แล้วก็จะคัดเลือกสาวงามที่รักโลก รักสิ่งแวดล้อมนะคะ ใน7จังหวัดนี้ก็ ขอแรงนะคะกำลังใจนะคะในเวทีนี้นะคะ สาวรักโลกและสิ่งแวดล้อม แล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ น่าตื่นเต้นมากว่าแหววก็อยากได้สาวงามที่ อนุรักษ์และมีนโยบายที่รักโลกและพัฒนาประเทศได้ค่ะ
อยากให้ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานวันนี้ก่อนค่ะ
วันนี้นะคะแหววรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็นักข่าวและสปอนเซอร์ที่น่ารักทุกคนในวันนี้นะคะ ให้เกียรตินะคะมาร่วมรอบตัดสิน แล้วก็ให้กำลังใจสาวงามของแหววแล้วก็เวทีของแหววเองไงก็ขอบคุณมากๆสื่อมวลชนทุกคน ขอบคุณสปอนเซอร์ มีมากมายจนไม่รู้ว่าจะเอ่ยอะไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ได้เลยขอบคุณมาดามแหววมากค่ะ ต่อไปเป็นใครไม่ได้เลย พิธีกรที่จะดำเนินรายการในค่ำคืนนี้นะฮะคุณแมนวัฒนยูมุ่งหมายนั่นเอง สวัสดีค่ะ กล่าวนิดนึงค่ะคุณ
ครับผมก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ทั่วโลกเลยเนาะวันนี้นะครับเรา เรียกว่าไลฟ์สดไปนะครับ และวันนี้นะครับก็ เรียกว่าแสดงความยินดีกับดรแหววนะครับของเรานะครับ และก็ทีมงานนะครับที่ทำการประกวดนี้ขึ้นมานะครับ การประกวดมีชื่อว่า
Miss Landscape of the World Thailand 2024
Yes Miss Landscape of Thailand 2024 เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะได้รู้ว่าใครจะเป็นสาวงามและจะเป็นตัวแทน ประกวดระดับนานาชาตินะครับ และวันนี้นะครับมีสื่อมวลชนมากมายหลากหลายนะครับ และนี่เป็นแค่ชิมลางเท่านั้น อีกสักครู่เราพบกัน ขอให้กำลังใจ ทีมงานและดรแหววของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย เย้
ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยฮะขอบคุณมากอ่ะเชิญพักผ่อนก่อนนะฮะต่อไปเลยฮะนะฮะนี่คือแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยพักก้าซาลอน
จารย์นันก็ขอโปรโมทร้านหน่อยนะคะ เพราะว่าร้านสักคิ้วห้าธาตุของเราพักก้าซาลอนของเราสักคิ้วห้าธาตุเนี่ยเราจะสักตามธาตุเกิดนะคะ เราจะดูจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ แล้วก็ ดูว่าธาตุไหน ช่วยส่งเสริมการเงินการงาน หรือว่าชีวิตที่ความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะคะ เราก็จะแนะนำให้ลูกค้าสักตามธาตุนั้นๆค่ะนะคะธาตุไหนที่ทำแล้ว ชงกับปีเกิดธาตุเกิดเราก็จะไม่แนะนำให้ลูกค้าทำนะคะ ก็ทำแล้วถูกโฉลกกับเราเฮงแน่นอนปังแน่นอนค่ะนะคะ
ค่ะฝากเบอร์โทรแล้วก็เพจนิดนึง
ค่ะก็ฝากติดตาม เพจ IG พักก้าซาลอนนะคะ แล้วก็ Facebook พักก้าซาลอน แล้วก็ TikTok นันพักก้านะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0970959364 0970959364รีบๆจองโปรโมชั่นนะคะ ช่วงนี้เวลานี้แล้วก็ชั่วโมงนี้เราลดสุดๆเลยนะคะ
3 เหตุผลง่ายๆที่ผู้หญิงชอบสักคิ้ว อย่างแรกเลยต้องการ save เวลาในการแต่งหน้า เวลาผู้หญิงแต่งหน้าจะใช้เวลาในการเขียนคิ้วนานที่ถ้าเราสักคิ้วไปแล้วแต่งเติมนิดๆหน่อยๆคิ้วก็สวยแล้ว อย่างที่สองเลยคือคิ้วบางคิ้วแตกคิ้วมีปัญหา การสักคิ้วจึงช่วยแก้ปัญหานี้ได้ และสุดท้ายการสักคิ้วช่วยเรื่องเสริมบุคลิกภาพ เพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้านั่นเอง